รถเข้าใหม่ Revo 2.4 J Plus Z Edition ปี 2019 คันนี้บอกเลยว่านะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนถูกค่ะ ใครตามหากระบะ Revo Cab นะคะ คันนี้เป็นปี 2019 เครื่องยนต์ 2004 นะคะ ขายเพียง 359,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 บาทนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถกระบะแคปไปใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะลูกค้า สีเทาเดิมโรงงานนะคะ เพิ่งเข้าใหม่นะคะลูกค้า สภาพรถเกรด A ค่ะ ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทถึง 2 ดอกด้วยกันนะคะ ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ราคานี้นะคะ ลูกค้าปี 2019 ค่ะ ผ่อนน้อยนะคะ ลูกค้าใครที่จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะดาวน์ก็ผ่อนถูกเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันคันนี้กันค่ะลูกค้า เป็นสีเทาเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ โครเมียมตัดดำนะคะทำให้รถโดดเด่นนะคะ ขึ้นมาทันทีเลย ใครที่สนใจในส่วนของกระบะแคปนะคะ รถเดิมเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ คัดสรรรถมาให้ลูกค้าก็คือนี่เลยค่ะ คัดแบบเดิมๆมาให้นะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่เอามาขายค่ะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ลูกค้า 2 ปีหรือ 10,000 กิโลนะคะ มีให้เลือกหลายคันนะคะสำหรับแคปของเรานะคะ มีทั้งสีขาวสีเทาสีดำนะคะ ลูกค้าสนใจเป็นสีไหนก็ ปรึกษาสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างค่ะลูกค้า แต่ตำหนินะคะ เยอะๆไม่มีนะคะ ของเรามีแค่รอยสะเก็ดหินเราเก็บงานให้นะคะ ถ้าเก็บสีมาทั้งแถบหรือรถโดนมานะคะ เราไม่เอามาขายค่ะลูกค้านะคะ เพราะว่าของเราเน้นขายรถเดิมเกรด A เน้นขายออนไลน์เป็นหลักลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ บางคนเขาไม่เคยเห็นรถเขาจองรถเข้ามานะคะ เวลาวันรับรถจริง ถ้ารถไม่สวยไม่ตรงปก ถ้าเขาไม่รับนะคะ มันเสียเวลา เพราะฉะนั้น เราเน้นขายออนไลน์เป็นหลัก รถต้องสวยเดิม ถึงมือลูกค้าปุ๊บ เจ้าของรถจะต้องชอบนะคะ แล้วก็ถูกใจ สำหรับนะคะ เงื่อนไขการออกรถนะคะ ลูกค้า อายุ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ อายุงานนะคะ 4 เดือน 6 เดือนก็ออกได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกิน 1 ปีนะคะ ผ่อนตรง แล้วก็นะคะ จองรถเพียงนะคะ ลูกค้า 1,000 บาทเข้าบัญชีบริษัทจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะ โปรเดือนนี้นะคะ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ 2 ครั้งค่ะ ก่อนออกเราถ่ายไปให้ 1 ครั้งนะคะ วิ่งยาวๆ 10,000 กิโลนะคะ เอากลับมาถ่ายฟรีได้อีก 1 ครั้ง แล้วก็ยังมีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะคะ ลูกค้า เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดยางแตกนะคะ รถยกรถสไลด์นะคะ ลูกค้าเรามีให้ลูกค้าหมดเลยค่ะ <coughs> ไม่ต้องไปคอยโบกนะคะ ลูกค้าสามารถยกหูช่วยเหลือฉุกเฉินได้เลยค่ะ เหมือน 191 เลยนะคะ มีทั่วประเทศ กุญแจติดในรถยางแตกนะคะ ลูกค้าสามารถขอความช่วยเหลือได้เลยค่ะ แบตเตอรี่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างเลยที่เกิดจากนะคะ <coughs> ฉุกเฉินที่เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ ลูกค้าสามารถยกหูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้รอบคันกันค่ะ ลูกค้านะคะ ไล่มานะคะ ที่โคมไฟด้านหน้าก็ใสแจ๋วแบบนี้เลย ในส่วนของยางค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ ก็จะได้ยางปี 2023 นะคะ ยางปี 2023 ค่ะ ฟิล์มเดิมรอบคันนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นตัว J Plus นะคะ ที่กระจกจะเป็นโครเมียม ฟิล์มเดิมนะคะ สภาพดีอยู่นะคะ เราไม่เปลี่ยนให้ เพราะว่าฟิล์มเดิมจะกันรังสี UV ได้ดีกว่านะคะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ ลูกค้าใครตามหาแคปยกสูง Z Edition นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับรถของเราที่มีอยู่นะคะ ลูกค้าคัดรถวิ่งน้อยใช้งานน้อยมือเดียวนะคะ มาให้ลูกค้า ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ โปรขับฟรี 3 เดือนนะคะ ลูกค้าโปรขับฟรี 3 เดือนค่ะ ออกรถไปนะคะ ไม่ได้ผ่อนเลยค่ะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะสามารถใช้โปรขับฟรี 3 เดือนได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ค่ะลูกค้า ในส่วนของแม็กไลเนอร์ก็มีมาให้ครบนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ลูกค้า ไล่รอบคันกันก่อนเลยนะคะ โคมไฟท้ายนะคะ ลูกค้าก็ใสแจ๋วนะคะ ไม่มีรอยร้าวรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับเชื้อเพลิงนะคะ เราเติมในส่วนของดีเซลนะคะ รอบคันกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายในกันบ้างนะคะ ลูกค้าว่ารถคันนี้นะคะ สวยเดิมหรือเปล่ามาดึงดูขอบประตูได้เลยนะคะ ใครดูรถไม่เป็นนะคะ ลูกค้าดูตามน้องเอได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็คือขอบประตูทุกบานนะคะ เราสามารถดึงให้ดูได้หมดเลยนะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมไหมเขาดูกันยังไงนะคะ รถโดนมาหรือเปล่านะคะ ตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับนะคะ เบื้องต้นนะคะ วิธีการดูรถนะคะ ลูกค้าขอบประตูนะคะ ทุกด้านเลยดึงดูได้หมดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ดึงดูได้เลยนะคะ ว่ามีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมนะคะ ลูกค้าดูได้เลยเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ ประกบชิ้นส่วนจากโรงงานนะคะ2แผ่นนะคะ ตรงกันนะคะ นี่เลยค่ะจะสังเกตว่า2แผ่นนะคะ ประกบตรงกันนะคะตำแหน่งเม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ เรียงตัวกลมสวยนะคะ ใครดูรถไม่เป็นมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างก็พากันเข้ามาดูรถได้นะคะ แล้วก็อีกจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ให้ดูนะคะ ก็คือหัวน็อตขอบประตูค่ะลูกค้าเกลียวไม่แตกหัวน็อตนะคะ ทุกตัว เคลือบเดิมโรงงานนะคะ เกลียวน็อตตรงนี้จะไม่มีรอยแตกรอยบิดนะคะ ลูกค้า ก็คือประตูเดิมแน่นอนค่ะ ให้ดูความใหม่ของขอบประตูรถนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ขอบประตู เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะว่า จะเดิมหรือเปล่าพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมนะคะ ตามที่น้องเอแจ้งเลยใครดูรถไม่เป็นนะคะ มีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่าง พาเข้ามาดูรถได้นะคะ ส่วนลูกค้าออนไลน์ที่ไม่มีคนมาดูรถให้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปถึงรถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้าไม่ต้องเซ็นรับค่ะสัญญาไม่เกิดนะคะ <coughs> ขออภัยในความเป็นหวัดด้วยลูกค้า <coughs> นี่นะคะฝั่งนี้ นี่ค่ะ ดึงให้ดูได้ทุกบานค่ะ ทุกจุดพิสูจน์ได้นะคะ สวยตรงปกไม่จกตาค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยนะคะ ร่องรอยขอบต่างๆ ไม่มีแบบสนิมหรือว่าคราบเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับนะคะ ระบบไฟฟ้า ตรงนี้ก็จะมีปุ่มปรับกระจกให้นะคะ LR นี่ก็คือปุ่มปรับกระจกซ้ายขวานะคะ ระดับกระจก แล้วก็นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกกระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เมื่อกี้ลืมให้ดูฝั่งนี้ค่ะ แผงประตูกันก่อน ก่อนจะข้ามไปอื่นนะคะ แผงประตูด้านฝาหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ได้รถเดิมนะคะ ประตูเดิมทั้งสองด้านนะคะ ส่วนภายในค่ะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ กุญแจรีโมทนะคะ2ดอก นี่เลยค่ะ แล้วก็นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย3ก้านนะคะ หน้าจอก็ประมาณนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา6สปีดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มขอทางนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้เราสามารถฟังเพลงอะไรได้นะคะ เสียบ USB ได้ แล้วก็แอร์นะคะ ลูกค้า ภายในจะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำสภาพหนาๆใหม่ๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยเย็บรอยต่อ ไม่มีรอยตัดต่อนะคะ ลูกค้า ก็คือเดิมเลยโรงงานนะคะ เป็นเบาะผ้าหนาๆนะคะ นั่งสบายนะ เอาจริงๆเบาะผ้านั่งสบาย จอดตากแดดไว้ก็ไม่อมความร้อนนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ด้านบนนะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ ระบบไฟฝ้าเพดานอะไรเราเช็คให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ด้านในค่ะแคบนะคะ แคบกว้างขวางค่ะ ลูกค้าขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ เบาะตึงๆนะคะ พื้นด้านล่างก็คือสะอาดมากลูกค้า ไม่มีรอยเปื่อย ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เพราะว่าให้ดูกันแบบชัดๆนะคะ ถ้าเกิดว่ารถน้ำท่วมมันจะเปื่อยนะคะ ของจริงสวยมากลูกค้า อันนี้ในกล้องแสงมันโดนเยอะนะคะ จริงๆมันแบบสวยนะคะ ไม่มีร่องรอย ไม่มีคราบอะไรเลยนะคะ ใครได้ไปบอกได้คำเดียวว่าสวยมากสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเอพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องรถคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะสวยตรงปกขนาดไหนนะคะเขาดูรถกันยังไงใครดูรถไม่เป็นนะคะ มาเลยค่ะลูกค้า3ตัวด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ3ตัวด้านหน้าคืออะไรหัวน็อตค่ะลูกค้าหัวน็อต3ตัวด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็เลยนะคะสำคัญสุดๆนะคะ เป็นแผงด้านหน้าของรถนะคะ นี่เลย ก็คือถ้ารถโดนมานะลูกค้า3ตัวหน้าต้องโดนถอดก่อนเลย เพราะมันจะต้องเปลี่ยน นะคะ ในส่วนของกระจังหน้า นี่เลยค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับค่ะลูกค้าไม่มีรอยบิดนะคะ เกลียวน็อตเดิมโรงงานค่ะ ทั้ง3ตัวนะคะ แล้วก็พอผ่านจุดนี้มาแล้วนะคะ ก็จะมาเจอในส่วนของคานหน้าค่ะลูกค้า หัวน็อตคานหน้านะคะ ไม่มีรอยขยับค่ะ เกลียวน็อตไม่แตกนะคะ รหัส L ค่ะ ลูกค้ารหัสคาน RL นะคะ รหัสคานซ้ายขวา หัวน็อตไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยบิดแม้แต่ตัวเดียวนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยในส่วนของรถคันนี้ไม่มีโดนหน้ามาแน่นอนนะคะอ่ะด้านข้างมีโดนมาหรือเปล่า ตามมาเลยค่ะ หัวน็อตแก้มด้านซ้ายค่ะ ตรงนี้เป็นหัวน็อตของกระจกอาจจะมีรอยถอดได้เป็นเรื่องปกติ เพราะเราเปลี่ยนหัวไฟ นะคะ แต่จุดสำคัญก็คือนี่เลยค่ะ หัวน็อตตรงตัวด้านในค่ะลูกค้านั่นเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ เกลียวน็อตไม่แตก ฝากระโปรงก็เหมือนกันค่ะลูกค้าหัวน็อตเดิมนะคะสองตัวนี้ต้องไม่มีรอยขยับนะคะ อ่ะเราไปด้านฝากันต่อนะคะ หัวน็อตนะคะ ด้านขวาค่ะ ก็ไม่มีรอยขยับนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆค่ะลูกค้า ในส่วนของฝากระโปรงนะคะสำคัญไหมเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเป็นกระโปรงที่เปลี่ยนมานะคะปลอม เวลาจอดตากแดดนะคะ สีที่ฝากระโปรงมันจะไปเร็วมันจะแตกทำให้รถนะคะ ไม่สวย แต่ถ้าฝากระโปรงเดิมสีเดิมอยู่กับเราเป็น 20 ปีเลยลูกค้านะคะ สีจะคงทนถาวรนะคะคันนี้มาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยเปื่อยค่ะ เครื่องหมายโลโก้ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะคะลูกค้าฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องนะคะ ลูกค้า เครื่องเดิมนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ แบตเตอรี่เราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า ในส่วนของของเหลวนะคะน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆ เราถ่ายให้แล้วนะคะ ของเหลวนะคะ ลูกค้าของเหลว แล้วก็น้ำมันเครื่องนะคะ ถ่ายให้แล้ว 10,000 กิโลนะคะ ลูกค้าออกรถกับเราไปนะคะ วิ่งครบหมื่นเอากลับมาถ่ายฟรีได้อีก1ครั้งนะคะโปรโมชั่นเดือนนี้ โปรโมชั่นเดือนนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี2ครั้งนะคะ ก่อนออกถ่ายให้1ครั้งออกรถไปแล้วเอากลับมาถ่ายฟรีได้อีก1ครั้งค่ะลูกค้า รถทุกคันรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 10,000 กิโลนะคะ ใครที่สนใจรถเสรีไทยนะคะ ทักหาน้องเอได้ปรึกษาได้นะคะ มีเงินดาวน์เท่านี้อยากผ่อนเท่านี้นะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของตัวรถก็มั่นใจกันไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยในส่วนของเอกสารกันต่อเลยค่ะลูกค้า ค่ะสำหรับเอกสารในการซื้อรถนะคะ ลูกค้าเอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพลูกค้าเลยนะคะ อาชีพผู้เช่าซื้อนะคะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ก็ใช้เอกสารที่เกี่ยวเนื่องจากอาชีพของเรานะคะ อย่างเช่นชาวสวนนะคะสวนยางสวนปาล์มสวนเรียนนะคะสวนอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะดูจาก สำเนาเอกสารสวนนะคะ เป็นโฉนด เป็นสปกหรือเป็นสมุดเกษตรกรเล่มเขียว เราจะดูว่านะคะ มีจำนวนกี่ไร่นะคะ เพราะว่าสวนยางนะคะสวนปาล์มสวนทุเรียนเราจะประเมินให้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ละสวนว่า มีรายได้จากสวนเท่าไหร่นะคะ เราจะคิดจากจำนวนไร่ เพราะฉะนั้นเอกสารที่ใช้ ก็นะคะจะใช้ถ้ามีโฉนดเราใช้สำเนาโฉนด ถ้ามีสปกเราใช้สำเนาสปกถ้ามีสมุดเกษตรกรเล่มเขียว เราก็ใช้ สมุดเกษตรกรเล่มเขียวได้เลยค่ะนะคะ ส่วนพนักงานเงินเดือนค่ะลูกค้านะคะ พนักงานเงินเดือนเงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ ใช้หนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปเงินเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ เท่านี้ยังไม่พอค่ะลูกค้า ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ ใช้4อย่างแค่นั้นสำหรับพนักงานเงินเดือนนะคะ ส่วนค้าขาย อาชีพค้าขายเจ้าของกิจการนะคะ ธุรกิจต่างๆนะคะ รับเหมานะคะ ถ้ามีทะเบียนการค้านะคะ ให้แนบทะเบียนการค้าเลยนะคะ มีทะเบียนการค้าแนบทะเบียนการค้า แต่ถ้าไม่มีทะเบียนการค้านะคะ ซื้อของมาขาย ขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลาขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ยื่นบิลที่ลูกค้าซื้อของมาขายค่ะ บิลแมคโครบิลต่างๆนะคะ ลูกค้าที่ยืนยันได้ว่าเป็นชื่อเรานะคะ เวลาไฟแนนซ์เขามองก็คือถ้าเอกสารชัด บิลซื้อของแมคโครชื่อเราบิลปริ้นชื่อเรา อันนี้ก็คือเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งก็ไม่มีทะเบียนการค้าก็ไม่เป็นไรค่ะลูกค้า ใช้ในส่วนของบิลนะคะ ที่เราซื้อของมาขายทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ถ้ามีเงินเก็บในบัญชีบ้างก็เอา statement มาแนบด้วยก็ยิ่งดีนะคะ ลูกค้า แล้วก็ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพปรึกษากันก่อนเข้ามาก่อนได้นะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถโทรตรงได้นะคะ ที่เบอร์ 0945989256 นะคะ อาชีพเลี้ยงวัว อาชีพคือออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้มีที่มารายได้จริงนะคะ โทรตรงกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0945989256 นะคะ น้องเอเสรีไทยรถสวยนะคะ ลูกค้า อยากได้รุ่นไหนสเปคไหนนะคะโฉมใหม่โฉมเก่าอยากผ่อนกี่บาทนะคะ ค่างวดขึ้นอยู่กับปีรถและก็ราคารถนะคะปรึกษากันเข้ามาได้ขอเอกสารเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ว่าน้องเอจะพามาชมรถอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ